สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันอังคารที่ 13 เดือนสิงหาคม 2567 นะครับซึ่งตรงกับวันขึ้น 9 ค่ำเดือน 9 ปี มะโรงงูใหญ่นะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงวันอังคารนะครับสร้างขึ้นจากกระบือถึง 8 ตัวนะครับบดป่นเป็นผงธุลีห่อด้วยผ้าแพรสีชมพูเป็นสีแห่งธาตุลมลมแรงนะครับเพราะฉะนั้นอังคารนั้นจึงชอบอาสาคนอื่นนะครับเป็นคนขยันหมั่นเพียรนะครับแคล่วคล่องนะแต่ไม่ค่อยชอบคิดชอบที่จะลงมือทำมากกว่านะครับผม นะเขาบอกว่าให้ทำบุญในเรื่องของการไปบริจาคโลหิตนะครับ หรือว่านะครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์ทางการแพทย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม นะทีนี้นะก่อนที่จะไปรับฟังดวงของคนที่เกิดทั้ง 7 วันในวันนี้นะครับคนที่ชมผ่านทางทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ กด save กดหัวใจกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดี ให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับ สีนำโชคทางด้านการเงินวันนี้จะเป็นสี เทาดำนะฮะสีที่ดึงดูดความรักก็จะเป็นสีส้มนะสีที่ เสริมในเรื่องของอำนาจวาสนาก็จะเป็นสีม่วงนะครับสีที่ห้ามใช้วันนี้จะเป็นสีเหลืองอ่อนนะครับผมเลขนำโชคของวันนี้ได้แก่เลข3เลข6เลข9เลข5เลข8เลข7และเลข1นะครับผมวันนี้นะฮะใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์อย่างละเอียดมีค่าครูบูชาอยู่ที่599 บาทนะครับใครสนใจ ก็สามารถติดต่อทาง inbox ของแพลตฟอร์มที่คุณชมอยู่ได้เลยนะครับผม นะครับพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดนะครับใครชมจนจบขอให้ประสบความสำเร็จร่ำรวยรุ่งเรืองนะครับ นะมีโชคมีลาภมีบุญมีวาสนาตามที่คุณปรารถนาเอาเลย ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ได้ไพ่นะครับ9ไม้เท้าวันนี้กิจการงานของคุณค่อนข้างจะต้องรับผิดชอบเยอะคิดเยอะคิดมากนะครับเนาะโดยภาพรวมวันนี้งานจะยุ่งเหยิงวุ่นวายนะครับต้องวางแผนดีๆนะครับนะจะได้ไม่เหนื่อยมากนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้เงินยังไม่เข้านะครับต้องค่อยๆนะในการใช้จ่ายนิดนึงนะครับ สุขภาพนะให้ระวังในเรื่องของความ เจ็บป่วยเนื่องจากการทำงานหนักเกินไปบำรุงร่างกายกันนิดนึงนะครับความรักคนโสดวันนี้คุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครเข้ามานะครับเพราะรู้สึกว่า ยังเหนื่อยอยู่นะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักมันทำให้คุณถอดใจนะครับต้องใจเย็นๆค่อยๆคุยกันวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ทำความสะอาดหิ้งพระนะครับไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะที่สำคัญอย่าลืมใส่บาตรพระตอนเช้าด้วยก็จะดีมากๆเลยท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่นะครับ เด็กถือดาบนะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นค่อนข้างจะนะครับเจออุปสรรคปัญหาที่เข้ามานะครับจุกจิกวุ่นวายสักหน่อยเนาะแต่ก็มันเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวก็ดีขึ้นการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้มักจะมีรายจ่ายที่จุกจิกจุกจิกพอสมควรนะครับสุขภาพนะครับวันนี้ดูเหนื่อยหน่อยนะกับปัญหานะครับในเรื่องของการคิดเยอะคิดมากนะครับนะต้องบำรุงร่างกายนะครับพักผ่อนด้วยความรักคนโสดนะครับวันนี้ความรักยังไม่มั่นคงยังไม่แน่นอนนะครับ คนที่มีคู่ครับวันนี้ระวังปัญหาระหองระแหงอันเกิดจากความ เป็นเด็กของตัวคุณเองนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ขอกับองค์พระพิฆเนศปางประทานพรนะครับแล้วก็ถ้าจะใส่บาตรก็ด้วยขนมนมเนยก็ได้นะครับจะดีมากๆเลยนะครับวันนี้ร้ายจะกลายเป็นดีท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ ได้ไพ่9ดาบนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับเป็นกิจการที่ค่อนข้างจะต้องเจอกับ ความคิดความเครียดปัญหานะครับผมนะต้องวางแผนดีๆนะครับ การเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้การลงทุนต้องเก็บไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งใช้อย่าเพิ่งจ่ายอะไรเยอะสุขภาพนะครับวันนี้ดูเหนื่อยหน่อยกับปัญหาในเรื่องของความ เครียดนะครับผมความรักคนโสดวันนี้นะครับคุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครเข้ามานะครับ คนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักนะฮะมักจะต้องแบกเอาไว้นะครับบางทีคุณเหมือนกับต้องแบกอยู่คนเดียวนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้องค์ พระพิฆเนศปางประทานพรนะครับแล้วก็ อย่าลืมไปทำบุญนะครับโดยเฉพาะสังฆทานยาก็จะดีมากๆเลยนะครับโรงพยาบาลสงฆ์ท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนครับ วันนี้ได้ไพ่10ถ้วยนะฮะวันนี้กิจการงานของคุณโดยภาพรวมวันนี้กิจการงานของคุณเริ่มตั้งตัวได้ดีขึ้นนะครับผม ก็จะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับมักจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเงินถือว่าดีครับ สุขภาพนะฮะวันนี้ให้ระวังอาการปวดตามข้อตามเข่าโรคกระดูกนะครับความรักคนโสดวันนี้คุณจะได้พบรักที่ดีมีคนจริงจังจริงใจเข้ามานะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ครอบครัวของคุณนั้นอบอุ่นนะฮะมีความสุขวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไหว้นะครับองค์พระพิฆเนศปางประทานพรพุธกลางคืนก็เช่นกันนะครับจะได้เสริมดวงเสริมบารมีได้ท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดี ได้ไพ่ The Justice นะฮะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นเริ่มมีการปรับตัวเข้ามานะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานนะครับแต่ต้องระวังการทะเลาะหรือความขัดแย้งการเงินก็เช่นกันวันนี้อย่าไปเซ็นสัญญาอย่าไปค้ำประกันใครเพราะมีโอกาสที่จะมีปัญหาได้ง่ายๆนะครับ สุขภาพนะครับ วันนี้ให้ระวังอาการภูมิแพ้น้ำเหลืองเสียนะครับ หรือว่าเกี่ยวกับอาการแพ้อากาศ ความรักคนโสดวันนี้ดูเหนื่อยหน่อยนะครับ วันนี้ความรักอาจจะต้องมีความหวาดระแวงทะเลาะกันนะครับ คนที่มีคู่ครับ วันนี้ให้ระวังการมีปากเสียงหรือการระหองระแหงกันบ้างแต่ไม่หนักเท่าไหร่นะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้องค์พระพิฆเนศปางขจัดอุปสรรคนะครับนะแล้วก็พระแม่ศรีอุมาเทวีเป็นการเสริมดวงเสริมชะตาอย่าลืมทำบุญด้วยนะครับ โรงพยาบาลสงฆ์สถาบันมะเร็งอะไรประมาณนี้นะครับ ท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับผม ได้ไพ่ หนึ่งถ้วยนะครับ วันนี้กิจการงานของคุณนั้นจะเริ่มต้นด้วยเจ้านายนะครับดีๆที่เข้ามานะครับ อุปถัมภ์เราการเงินก็เช่นกันนะครับ วันนี้จะมีเงินไหลเข้ามานะครับ คนค้าคนขายก็ถือว่าเงินสะพัดนะครับ สุขภาพนะวันนี้แข็งแรงคนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้น ความรักคนโสดนะครับ วันนี้นะจะได้เจอคนที่ถูกใจมีคนมาขายขนมจีบให้กับคุณนะครับ คนที่มีคู่วันนี้ความรักสมหวังแฮปปี้มีความสุขนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับ ให้ขอกับองค์พระแม่ลักษมีพระพิฆเนศนะครับ จะได้สมหวังดังใจปรารถนา ท่านที่นะครับเกิดวันเสาร์ครับ ได้ไพ่8ถ้วยวันนี้กิจการงานของคุณนั้น โดยภาพรวมวันนี้กิจการของคุณอาจจะต้องระวังการทะเลาะหรือการขัดแย้ง มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะครับนะเลี่ยงได้เป็นดีครับ อาจจะตกงานได้ง่ายๆ วันนี้การเงินก็เช่นกันนะครับ การลงทุนยังไม่ค่อยดี หรือจะมีปัญหาจุกจิกตามมาครับ สุขภาพนะครับ วันนี้ให้ระวังในเรื่องของอาการเจ็บป่วยนะครับเป็นพวกลมเพลลมพัดนะครับนะหรือนะครับจะเป็นโรคปัจจุบันทันด่วน ความรักคนโสดวันนี้นะครับ ให้ระวังการมีปากเสียงกับ คนคุยหรือความรักจะไม่สมหวัง คนที่มีคู่ครับ วันนี้ปัญหาความรักมักจะเกิดจากความ จุกจิกหรือวุ่นวายของตัวคุณเองนะครับ เพราะฉะนั้นให้นิ่งๆไว้ก่อนนะครับนะความรักถึงจะดีขึ้น วันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับ ให้นะครับแก้ไขด้วยการ เติมน้ำนะครับทำความสะอาดหิ้งพระนะครับนะแล้วก็ ลองทำบุญเสริมดวงด้วยการไปถวายน้ำฉันน้ำใช้กับพระนะครับ และอย่าลืมไป ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สายพญานาคด้วยนะครับ ก็จะสมหวังครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีนะครับ